ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Amotor มีสินค้าใหม่มารีวิวอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็น Honda steed 400 ทะเบียนแท้นะครับ เลขเครื่อง NC 25E เลขคอ NC 26 เดี๋ยวไปชมรอบคันกันครับ ถังเดิมนะครับ ฟอนต์ Honda steed สีสวยๆเลยครับ โครเมียม โดยรวมสวยครับคันนี้ ล้อหลังโครเมียมใหม่ๆ ยางดอกเหลือๆเลยครับ นี่เป็นพนักพิงหลังทางไกลนะครับ ให้สายคนซ้อนนะครับ โครเมียมด้านซ้ายยังสวยๆอยู่ครับผม ชุดบนก็เดิมๆครับ โครเมียมใสๆครับผม เดี๋ยวฟังเสียงกันครับ บิดกุญแจครับผม กดเท่ ท่อเดิมนะครับ เงียบตุยๆไปเลยครับ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับผม ดูรถได้ที่ ร้าน Amotor นนทบุรีบางบัวทองนะครับหรือสนใจโทรมาโทรเบอร์ 091413 ครับ 6669 หาอยู่ไม่ควรพลาดครับ ร้าน Amotor ดีๆให้บริการครับ สวัสดีครับ